ครับสวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวจี้ใหม่เรานะครับคือจี้อันนี้นะครับผม Jetpack Double Wing นะฮะ Jetpack Double Wing นะครับตอนนี้ผมก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เฮ้ ผมไม่มีวาสนาปิดแล้วช่วงนี้นะครับผมก็ยืมตัวละครของพี่ทีมานะก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมก็สิ่งที่ จะใช้ในการรีวิวนะครับก็จะเป็นตัวละครไอรินนะครับเพราะว่าจี้ Jetpack ดับเบิลวิง นะผมคิดว่าเป็นจี้ที่เหมาะตัวละครสาย Victory นะฮะสิ่งที่ผมใช้นะก็จะใช้หมวกป้องกันนะครับนี่หมวกกำแพงเหล็กเรานะแล้วก็เลสมอนเตอร์นะครับเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำนะเหล็กที่สำคัญไฮไลท์ของเราเลยก็คือ Jetpack Double Wing นะ มาดูความสามารถของ Jetpack Double Wing กันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะไปรีวิวนะเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส 80% นะครับได้รับเอฟเฟกต์ยกเว้นค่าผ่านทางในพื้นที่ที่ตก 2 ครั้งนะเพิ่มโอกาสเต๋า double 30% เมื่อทอยเต๋า double 3 ครั้งใน 1 turn โอกาส 75% ย้ายไปยังพื้นที่ที่ตกที่ต้องการนะครับก็เป็นจี้นะครับเป็นจี้ป้องกันนะพูดง่ายๆนะเมื่อทอยลงพื้นที่ของคู่ต่อสู้นะก็สามารถนับยกเว้นค่าผ่านทางได้ถึง 80% กันเลยทีเดียวนะแล้วก็ถ้าทอย double ก็3ครั้งเราก็สามารถย้ายไปยังพื้นที่ไหนก็ได้นะครับเราก็มาเล่นในแผนที่ SS2 ด้วยกันนะครับผมมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าความสามารถของจี้อันนี้นะฮะมันจะโอเคแค่ไหนนะครับก่อนอื่นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกเต๋าเลย
นะครับ จี้นี้นะฮะเหมาะผมคิดว่านะน่าจะเหมาะกับพวกสาย Victory มากกว่านะเพราะว่า
แล้ว
เฮ้ย ทำไมเมียนี้ขึ้นมาด้วยครับทุกคน เฮ้ย เราใช้ไปเลยเหรอ เฮ้ยเอาแล้ว
Double
turn แรกเราใช้เลยเหรอนะครับทุกคน มันบอกว่า เมื่อเราทอยตกเมืองคู่ต่อสู้ โอกาสนะครับ 80% ยกเว้นข้ามทาง2ครั้ง มันเริ่มนับตั้งแต่ turn แรกเลยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
turn แรกในครั้งแรกก็คือใช้ไปได้1ครั้ง ตอนนี้มึนงงครับทุกคนตอนนี้กำลังมึนงงฮะหมายถึงว่าเราใช้ไปแล้วใช่ไหมฮะ โอ้ my god
Double
อะไรครับเนี่ย แสดงว่าจี้นี้นะทุกคนนะครับ
ที่จะสร้าง
มันใช้ไม่ได้ทุก turn นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หมายถึงว่าถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้คิดว่าอาจจะใช้ turn ไหนก็ได้เมื่อตก landmark หรือตกพื้นที่ของคู่สู้และจะยกเว้นค่า ผ่านทาง2ครั้งไม่ใช่นะไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่นะ มันใช้เลยนะครับใน turn แรกมันก็ใช้ไปเลยนะเมื่อกี้มันมีขึ้นมาอยู่นะ โอ้โหจี้นี้หลอกลวงครับ คนไหนที่ไม่ปิดทีนะผ่านได้ผ่านนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเบิ้ลไป2ครั้งเลยนะเดี๋ยวผมมาดูครั้งที่3นะครับว่า เราจะได้เลือก ไหม เนี่ย3ครั้งครับเบิ้ล3ครั้งนะ
6เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ป๊าบโอเคนะครับ ตอนนี้เราสามารถเลือกย้ายไปตรงไหนก็ได้นะโอเคมาตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับเมื่อเรา double ครบ3ครั้งเรามีโอกาสนะครับย้ายไปพื้นที่ไหนก็ได้นะ โอเค อันนี้เป็นผลอยู่นะนี่เป็นผลอยู่นะเดี๋ยวเราดูอีกครั้งนะครับ turn ที่2นะเรามาดู turn ที่2นะว่า เป็นยังไงนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อกี้เรา turn แรกนี่เราใช้ไปแล้วนะนี่ครับทุกคนถ้าคนไม่เห็นนี่อยากดูนะนี่ครับนะ ไหนวะ เดี๋ยวตามก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
อันนี้เรามีสิทธิ์จบได้เลยนะแต่เรายังไม่จบนะครับเราอยากจะเห็นนะครับอยากจะเห็นว่ามันเป็นยังไงนะนี่ครับเรา เมื่อกี้เราใช้ไปแล้วเหรอ เฮ้ยเราใช้ไปแล้วครั้งนึงนะนี่ฮะดูครับทุกคนนี่ครับเราใช้ไปแล้วครั้งนึงนะ นะครับทุกคน ทั้งที่เรายังไม่ได้ตกเมืองใครนะ
8
นี่เรายังไม่ตกเมืองใครนะตอนนี้เราใช้ไปแล้วนะครั้งนึงนะ โอ้โหแม่เจ้า เป็นไปได้ด้วย เรามาดูนะ turn 2เรานะเป็นไงนะ
9
อ้าว เราใช้หรือยัง เราใช้หรือยัง
สร้างหลุมดำ
ไม่ใช้นะ turn 2เรายังไม่ได้ใช้นะ เอ้ยมันเป็นอะไรครับ มันคืออะไรอ่ะ
10
ภาพอาจจะกระตุกหน่อยนะทุกคนนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะภาพตุกหน่อยนะครับผม
9
ตอนนี้คอมผมไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับนี่2ครั้งมันใช้มาหมดแล้วนะนี่ ทั้งที่เรายังไม่ตก landmark ใครนะคือใช้ไปแล้วนะ คือใช้ไปแล้วนะ ทั้งที่เราไม่ได้ตก landmark ใครเลยนะใช้ไปแล้วนะครับผม นะ อะไรครับเนี่ย แสดงว่า เมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับเมื่อเริ่ม turn 80% ได้รับเอฟเฟกต์ยกเว้นค่าพันทางพื้นที่ที่ตก2ครั้งนะครับ2ครั้งนี้ก็หมายถึงว่านะครับผมคิดว่าหมายถึงว่าใน2
หาฉันแล้ว
turn แรกเลยนะใน2 turn แรกเลยนะคือถ้าคุณตกไม่ตกก็แล้วแต่นะคือคุณใช้ไปเลยนะครับเฉพาะ2 turn แรกนะ อะไรครับเนี่ย
11
โอ้โหนะครับเนี่ยจี้ แม่งหลอกลวงประชาชนนะฮะ ทุกคนอ่านให้เข้าใจก่อนที่จะไปสุ่มนะครับสรุปผมสรุปสั้นๆเลยนะจี้นี้นะครับ ถ้า เหมือนสมมุติว่าคุณเริ่มต้น turn นะ คุณก็ใช้ไปแล้ว1ครั้ง
12
แต่ผมงงตรงที่เมื่อกี้ครั้งที่2อ่ะ ผม turn ครั้งที่2มันไม่ใช้นะมันมาออก turn ที่3นะครับมันมาออก turn ที่3นะคนลองเมื่อกี้ลองสังเกตดูนะ turn ที่2ผมทอยนะคือแบบไม่ออกนะแล้วมาออก turn ที่3นะครับเฮ้ยเราก็คือเราคืองงนะเราบอกเลยเราคืองงนะ คืออะไรครับเนี่ยคือจี้แม่งควยเลยครับนะพูดกันแบบนี้เลยนะ ทุกคนนะอย่าคิดว่าจี้นี้แม่งเคยทอย turn ไหนก็ได้เมื่อตก landmark ของคู่ต่อสู้นะอ่ะสมมุติว่า เมื่อตก landmark ของคู่สู้นะยกเว้นข้ามทาง2ครั้งนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะถ้าคุณไม่ได้ใช้ก็คือไม่ได้ใช้เลยนะเฉพาะ
ตาฉันแล้ว
2ที่สังเกตดูนะ2 turn แรกนะ turn แรกหายเลยนะตอนแรกมันก็เด้ง skill ออกมาเลยนะครับ โอ้โหแม่เจ้า จี้นี้ครับผมแนะนำทุกคนเลยนะครับ
Double
พวกคุณผ่านเถอะครับผ่านเถอะนี่นะอ่ะลองดู นี่มันไม่ป้องกันแล้วไงมันไม่ป้องกันแล้วไงนะ มันไม่ป้องกันครับ
ตาฉันแล้ว
แม่เจ้าโอ้โหยมันไม่ป้องกันเลยนะมันใช้ได้เฉพาะ2 turn แรกอ่ะผมตีแบบนี้เลยใช้ได้แค่2 turn แรกนะครับ โอ้โหแม่โคตรเน่าเลยนะผมบอกจี้นี้โคตรเน่าเลยนะทุกคนอย่าสุ่มนะมันเป็น bug หรือไม่ bug ก็แล้วแต่นะอยากให้เจียมลองมาชี้แจงหน่อยนะว่าหรือ คุณเขียนให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้หน่อยนะครับ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันแสดงว่าเมื่อคุณ turn นะก็ใช้ไปเลยนะเมื่อเริ่มต้น turn คุณก็ใช้ไปเลยนะสำหรับจี้นี้นะมันไม่ใช่ว่า turn ไหนจะใช้ก็ได้นะไม่ใช่นะครับทุกคนนะสำหรับจี้นี้นะ เมื่อคุณ turn นะ คุณใช้ไปเลยนะเอฟเฟกต์ยกเว้นข้ามทางนะ2ครั้งนี้นะเมื่อคุณเริ่มต้น turn นะคุณก็ได้ใช้ไปแล้วนะคุณจะตกหรือไม่ตกก็แล้วแต่นะครับ โอ้โหแม่เจ้าโว้ยนะครับแต่เมื่อทอย3ครั้งเลือกพื้นที่จะไป 75% นะฮะอันนั้นคือใช้ได้นะแสดงว่าจี้นี้ไม่ผ่านนะครับทุกคนนะถ้าคุณทุกคนดูคลิปผมแล้วนะอย่าสุ่มนะครับอย่าสุ่ม เก็บไปสุ่มตัวละครกันดีกว่านะผมสรุปให้เลยสั้นๆนะครับ เมื่อคุณเริ่มต้น turn นะ skill ยกเว้นข้ามทางคือคุณได้ใช้ไปแล้ว1ครั้งคุณ turn ที่2คุณก็ได้ใช้ไปแล้วครั้งที่2นะครับคือคุณจะตกเมืองเขาหรือไม่ตกเมืองเขาคุณก็ได้ใช้ไปแล้วนะสำหรับความสามารถของจี้นี้อันนะ ไม่ใช่ว่าคุณเก็บไว้ใช้ใน turn ที่3ที่4แล้วค่อยตกเมืองของคู่สู้อันนี้ไม่ได้นะครับ คุณ turn 2ครั้งคุณก็ใช้ไปแล้ว2ครั้งนะคุณตกหรือไม่ตกก็แล้วแต่นะคุณได้ใช้ไปแล้วนะส่วน skill ที่2นะครับทอย double 3ครั้งแล้วเลือกพื้นที่จะไปโอเคได้อยู่ 75% นะครับผมอยากให้คุณเขียนรายละเอียดเยอะกว่านี้นะเพราะว่าทุกคนที่สุ่มไปแล้วแล้วมาใช้มันรู้สึกเสีย self ครับคนเสีย self มากนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ